เก่งกี้พาชมชุดแต่งรอบคันใน Ford Ranger Cab XLS ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยอะคริลิกด้านบนฝากระโปรงคำว่า Ranger ชุดแต่ง Victor กระจังหน้าและสเกิร์ตกระจังหน้าวันนี้ใส่เป็นตัวโลโก้มามัสแตงสีโครเมียมพร้อมไฟล้อมรอบ ด้านข้างค่ะมีคิ้วล้อนะคะที่มาพร้อมกับชุดแต่งและเปลี่ยนล้อนะคะ เอาล้อ Everest Sport มาใส่นะคะ ขนาด 20 นิ้วสำหรับด้านข้างตัวรถค่ะ จะเป็นกันสาดแต่งตรงรุ่นเลย แล้วก็ราวหลังคานะคะ เบ้ารองมือเปิดค่ะ ครอบฝาถังน้ำมัน ด้านท้ายกระบะจะเป็นตัว roll bar เหล็กของ Outlander มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วย ด้านท้ายยังไม่พอค่ะ ใส่เป็นตัวไฟ LED นะคะ Full LED เลยพร้อมติดอะคริลิกที่ฝาท้ายสำหรับคันนี้บอกเลยค่ะว่าถ้าพี่ๆท่านใดนะคะกำลังมองหารถนะคะ กระบะไว้ต่อยอดนะคะ แล้วก็แต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อหาเก่งกี้ได้เลยค่ะ ราคาตัวรถเพียงแค่ 814,000 บาทเท่านั้น แต่งสวยๆ ได้รอบคันแบบนี้เลย ยังไงแล้วฝากกดติดตามที่ช่องเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะ แล้วยังไงกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย